สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยแมงใหม่สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้กะน้องต่ายอยู่ที่ป่าคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้น้องต่ายสิมา อ่าเฮ็ดคอนเทนต์เนาะพี่น้องเอาชีวิตดอดในป่าหนึ่งวันเนาะ จังได๋กะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อก่อนไปรับส้มกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องต่ายเด้อพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องว่า สิเฮ็ดหยังแน่เนาะตอนนี้น้องต่ายก็กำลังสิดังไฟต้มไข่พี่น้อง แต่ว่าบ่มีแล้วกับไผ่พี่น้องไป น้องต่ายสิเฮ็ดให้เบิ่ง เอาสิพันเอา พลอยใหม่ก่อนเนาะพี่น้อง น้องต่ายสิพันเอาพลอยใหม่เนาะ นี่ มาเบิ่งนะพี่น้องมีที่ก่อไผ่ อยู่ป่าแบบเฮาบ่มี เล็กกับไผ่ไอ้หยังเฮาสิเฮ็ดจังไดเนาะ เดี๋ยวน้องต่ายให้มา สอน เอาใบใหม่อีหยังมา เอาใบใหม่มาเนาะ ยองแนวนี่ ตอนนี้พ้นกำลังตกพี่น้อง แล้ว ก่อไผ่เลยเนาะ นี่พี่น้องหาหินมา สองอันแนวนี่ มาครับ ครับให้มันเป็นไผ่อันเหาะนี่เนาะ เดี๋ยวน้องต่ายชี้ให้เบิ่ง นี่เอาใบใหม่มาเนาะ นี่ก็ ตอนนี้ไผ่เฮากะติดแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องต่ายกะสิมาเหตุการณ์ต้มไข่เลยเนาะ
ตอนนี้กับพ้นโต๊ะครับนะพี่น้องพ้นโต๊ะเดี๋ยวน้องต่ายสิหาตัดเอาใบไม้มามุงมุงอยู่
ฝนตกครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกระบางในฝนตกเขากะเอาใบไม้เอายางมาอันนั้นเนาะเพราะว่า ยานไผ่เหมาะพี่น้องเพราะว่าในการดังไผ่นี่ก็ยากเสิร์ฟเนาะ เฮ้ย พี่น้องพี่น้อง อ่าซ้ำนี่ก็นาซีรบพ้นได้เนาะเดี๋ยวน้องตากันสิมา ต้มไข่พี่น้องต้มไข่กิน เพราะว่าพ้นโต๊ะครับ นี่ก็สิเป็นไม้ที่ตัดมา ไม้อยู่ป่าเนาะ ไม้จากธรรมศาสตร์ได้พี่น้อง ต้มไข่กับบ่มีหมอเลยนี่ ข้างรักไว้สองรักนะเนาะ นี่น้อง ไข่สองหน่วยไข่น้องใต้ คือมากเนาะ มาลองพี่น้อง ต้มใส่ถุงยางโดยบ่มีหมอเนาะมาลองว่าสิได้หรือบ่ได้ นี่ ไม่สอดเขาเลย เนาะพี่น้อง จากบททดสอบถุงยางบุพานเนาะขาดพี่น้องเดี๋ยวนี่น้องใต้ ไหลไม้ไผ่หมอดบางอย่างพี่น้องน้องใต้กะ ลังไม้เนาะนี่ กำลังสิติดพี่น้องใส่เวลาในการนั่งไผ่เครื่องชั่วโมง <laughs> เพื่อสิได้นี่เนาะ แกสิว่าต้มตัวนี้หันผ่านแน่นอนพี่น้อง น้องใต้รับประกัน อันนี้เนาะพี่น้องหลังจากทาไข่ซุกเห็นเห็ดพี่น้องของตายเห็นเห็ด นี่ เดี๋ยวจะเก็บใส่กระปุก ไป มาเบิ่งกันเลย เห็ดบักหลายๆเลยพี่น้อง ตลกแบบน้อยๆ นี่ เห็ด หาเบิ่ง นี่ เดี๋ยวสิไปละเนาะ มาพี่ไปละ สิมาล้างเฮ็ดเนาะพี่น้อง น้ำมันไหลลงมา เฮ็ดอันนี้สามารถกินได้เด้อพี่น้อง จี้จี้นี่กินได้เนาะ หวานเป็นเฮ็ดเฮ็ดดิน เฮ็ดเกิดจากธรรมศาสตร์ ดอกนี้มันเน่าละ ฝนตกอีก ไปจี อุ้ยหอยพี่น้อง หอยหอย ใส่หอยนำซองหน่อย หอยนี่ก็จะทีมจะไพ่เลยเนาะจี้ ฝนตกอีกแล้ว อันนี้เสียดใหม่เสียเพชร
หอยชุกเลยพี่น้อง หอยชุกอะ ร่องต่ำๆอีกอย่ามันบ่สุก ขี้หอยพี่น้อง กินได้เด้อหอยอยู่ป่ากินได้ <laughs> อืม รสชาติมันก็จะออกแบบหอยทั่วไปแหละพี่น้อง แซ่บ คือหอยในหน้าหั่นแหละ อันนี้กี้เฮ็ด มาลองชิมเบิ่งครับ โอ้หอมพี่น้องเอ้ย หอมขนาด อืม หอม ไข่อาจจะสุกแล้วเนาะตอนนี้ สุกเลยแหละ อืม เนี่ยสิเอามานั่งกิน อู้แตกพี่น้องแตกหน่วยหนึง ตอนนี้ไข่ของน้องใต้แตกหน่วยหนึง ใบไม้นี่สามารถปองไหลเนาะใบไม้แถวผู้ปองไหลทุกแบบพี่น้อง โอ้ ไข่แตก เบิ้งสิมาลองซีมเบิ้งบาดต้มอยู่เฮือนกับต้ม อันนี้มันสิต่างกันบ่อนไหนเนาะ นี่เนาะ อืมมันกะ คือไข่ธรรมดาเนี่ยพี่น้องแต่ว่า ผิวเขากินผิวธรรมศาสตร์เนี่ยมันสิ ไหลผิวกว่ากันนะพี่น้อง อืม อู้แตกเบิด อืม อู้ไข่กรอกเป็นไข่กรอกเลยนี่ อู้ หอม หอมหอมมันมันเนาะ รสชาติจ้ะ เป่าก่อนเพราะว่ามันหอน <laughs> ก็พอเป่านี่ลวกปากเลยนี่ อืม นี่นะพี่น้อง หลังจากมันคือไก่ที่นะ มาพี่น้อง หลังจากกินไข่แล้วเราต้องมาหาน้ำกินในป่าเนาะนี่น้ำที่เราใต้จะกินเพราะว่าน้ำไหลลงมาแต่ทั้งผู้เนาะน้ำ น้ำธรรมชาติเนี่ยพี่น้องกินได้คือกัน <laughs> กินได้เบิด นี่ เอาใบใหม่กรอบกินแนวนี่ นี่ อืมกรอบกินบ่ได้ซ้ำ นี่ ล้างมือก่อน นี่พี่น้อง ไป เอาพี่น้อง ตอนนี้น้องตากับสีได้เดินทางเมื่อแล้วเนาะ <laughs> กาฉันได้คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่คันถือใจกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องตายเลยเด้อมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง นี่ขอจบเพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบาย